ขอดูพาสปอร์ตด้วยค่ะ เดินทางคนเดียวหรือเปล่าคะ
ดิฉันเดินทางมากับคุณน้าและก็เด็กๆค่ะ
เติ้ลกิติพัฒน์ทองอ่วมผู้กำกับตัวเลิศผู้ให้กำเนิดแก๊งตุ๊ดซี่
เป็ดค่ะ
เดี่ยววิชพัฒน์โกจิ๋วโปรดิวเซอร์ใจป๋าที่สนับสนุนความฮาจนปังมาแล้วมากมาย สุย สุวิมลเตชะสุปินันท์โปรดิวเซอร์สายเป๊ะหนังใหญ่จัดเต็มแค่ไหนก็เอาอยู่ ไอซ์ปรีชญา พงษ์ธนานิกรนางเอกสามร้อยล้านผู้มาพร้อมท่วงท่าและลีลาไม่แพ้ใคร
Let's sing along together.
นุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยะวงศ์หนุ่มน้อยสุด cute ความสามารถรอบด้านจะให้น่ารักก็ได้ ใจเท่ก้าวใจก็น่ารักอยู่ดีอ่ะ ธงชัยทองกันทมไอคอนของแก๊งโตซี่ จะผ่านไปกี่ปีใครก็ล้มชีไม่ได้ นินิวเพชรด่านแก้ว อินฟูเสียงใส
โดนเตะปากแตกกันเต็มพี่จ้า
ผู้เคยเฉิดฉายในวงการนางงาม
จะทราบว่าชื่อเต็มๆของน้องแชมเนี่ยชื่ออะไรคะ
แชมข้าวหมาค่ะ จุดประสงค์ในการเดินทางครั้งนี้ของคุณคืออะไรคะ
หนังเรื่องนี้นะครับน้าเดียวและน้าสุยการันตีความมัน
ใครที่คิดถึงรสชาติแบบตุ๊ดซี่ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็หัวเราะเต้น เต้น เต้น พร้อมกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
จี ดี เอช Approve ผ่านค่ะ
การรวมตัวครั้งใหม่ ที่ดีว่าต้องชิดซ้าย ถ้าดีออกก็รันวงการ Beauty and The Beat Coming soon.
แฟนจ้าเรามาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าใครมาเป็นคู่รักจริงไหมอู้ขอเสียงคนดู แฟนจ้าเรามาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าใครมาเป็นคู่รักจริงไหมอู้ขอเสียงคนดู สัญญามันรักแท้นะเธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนแอบแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
เจ้าคนคงก็สินานเจ้า
อาจจะพี่หลอกก็ให้พี่ตาย
งั้นจะบังฟ้า
โอ้อาลวดลายโอ้อาลวดลาย
คิดตัวเบเบอะคิดตัวตาลาลาคิดตัวเบเบอะคิดตัวตาลาลาคิดตัวเบเบอะคิดตัวตาลาลาคิดตัวเบเบอะ
ฮักปี้ดูสักดำบลวงหลอกฮักเจ้าพละวันบกลิงบกหลอกฮักนักเครือไผ่ฮักจากนักแม่เอ๋ย
กำลังอายอยากแมวไปเที่ยวน้ำมันอยากคนเดียวคนหลายใจ
กุชชี่พราด้าก็มีคือนะ
เราจะอยากจะได้เข้าใจแต่เธอจุเบเบอะคิจุตาลาลาคิจุเบเบอะคิจุตาลาลาคิจุเบเบอะคิจุตาลาลาคิจุเบเบอะ
พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แรงไปเรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อพี่จริงถ้าไม่จริงไปดู
เสื้อผีไม่ต้องมาเล่นเสื้อหลอกไม่ต้องอ่านเสื้ออ่านเล่นทารักกันจริงกันแรงมันชัดชัดพี่ทักพี่
เชื่อพี่แต่น้องเอ้ยมันรอยมาเลยแม่เฮ้ย
ฮิโฮเบเบอะฮิโฮตาลาลาฮิโฮเบเบอะฮิโฮตาลาลาฮิโฮเบเบอะฮิโฮตาลาลาฮิโฮเบเบอะ
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใคร
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใคร
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใคร
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
คิดตัวเบเบอะคิดตัวตาลาลาคิดจูเบเบอะคิดจูตาลาลาคิโฮเบเบอะคิโฮตาลาลาคิโมเบเบอะแฟนจ้าเรามาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะแค่เยอะมากเลยกล้าตลกว่าแฟนจ้าใครมาเป็นคู่รักจริงไม่รู้ขอเสียงคนดู
และนี่คือ Beauty and The Beat ค่ะ คุณไอซ์ปรีชญา คุณปิงปองธงชัย คุณนินิว เพชรด่านแก้ว และคุณนุนิวชวรินทร์ค่ะ ปองพอแล้วลูก สงสารนุนิวมาก เอาล่ะ เราโตมากับเพลงนี้ ใครเป็นจินพี่จิน
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ขอถ้าเป็นพี่จินจริง ต้องพูดแตงโมสามครั้ง
แตงโมแตงโมแตงโม
พี่จินค่ะ ใครเป็นพี่นัทมีเลียคะ
อยากตอบที่หลังค่ะมันหายใจดังอยู่ค่ะ พี่นัทเองค่ะ
พี่จิน พี่นัทพี่แคท นูนิวเป็นพี่แคทให้แม่เหรอลูก
ครับ
เป็นการสลับกับน้องไอที่เป็นพี่เบิร์ดนะคะ ระหว่างนี้เป็นการพูดขิงพูดข่าวเพื่อให้ปิงปองหายใจปิงปอง
คือมันซาซูมมันก็จะ เกินไปนะคะ
นะคะ อันนี้คือหนึ่งโปรเจกต์ของตัวแม่ตัวมัมตัวนาตัวน้องกับ Beauty and The Beat ค่ะ มีตัวละครหลายตัวที่เราคิดถึงตัวละครหลายตัวที่เราเชียร์ให้มาเล่นใน จี ดี เอช เหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคุยทีละคนแต่น้องไอซ์แฟนหนังคิดถึงมาก แล้วดีใจมากที่น้องไอซ์มา เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นเรื่อง comedy น้องไอซ์ กินขาดทำไมตัดสินใจเล่นเรื่องนี้คะ
ก็ คืออันดับแรกเลยคือฟังพี่เติ้ลแล้วก็รู้สึก
พี่เติ้ลคือผู้กำกับ
ผู้กำกับค่ะใช่พี่เติ้ลผู้กำกับก็คือ
นะคะ
อยู่ไหนคะเนี่ย
ใส่เสื้อแดงขนาดนั้น
อ๋อ
ใส่เสื้อ
ลูก
อ๋อเด่น
แดง
แผง
มากแดง
แผงคอเขาเหมือนจะไปรับรางวัลทางกาล่าน่ะลูกคนนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราก็ไม่ได้ลิงก์ไปกับ
ค่ะ
แม่
เขาหรอกค่ะ
เราด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือเริ่มแรกก็คือฟังเนื้อเรื่อง character ทุกอย่างแล้วไอ้รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันดูสนุกมากแล้ว
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ ไอต้องเตรียมตัวเยอะมากๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่า
อืม
เราพูดแค่นี้เนี่ยเนี่ยพีพีบิวกินถ้ายังอยู่พูดประมาณนี้ได้นะลูก
ค่ะ
กำลังกำลังไม่หลุดอะไรมาเยอะแต่เออพอมีเรื่องราวเนาะแล้วคุณปิงปองเนี่ยถ้าติดตามผลงานการกำกับของคุณไตเติ้ลเนี่ย
ค่ะ
คุณปิงปองคือนักแสดงคู่บุญมาตลอด
เคยเป็นอย่างนั้นค่ะ
คำว่าเคยแปลว่าในอดีตมันเกิดคอนฟ lict อะไรหรือเปล่าคะ
คือหลังจากที่เขาอะ คลอดเราออกมา
ค่ะ
แล้วก็โลดแล่นในวงการบันเทิงนะคะก็ได้ไปทำงานกับคุณบอยด้วย
ค่ะ
ได้ไปทำงานกับใครหลายคนที่อยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้จนเราก็คือโด่งดังแล้วก็เฟมัสระดับประเทศประมาณหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเดินไปไหนใครๆก็ต้องรู้จักเราล่ะ
ใช่จนเราก็ลืมกำพืชแล้วก็บอกเลย
ค่ะ
และการกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็คือ พี่เติ้ลมาอ้อนวอนค่ะ
คือ ปกติถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็คือไปแต่นี่เขามาอ้อนวอน
ใช่ค่ะ
ตอนเขาใช้น้ำตากับคำพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาสละเวลามาให้เขาก็ได้
คือเห็นสภาพหน้าเขาก็ คือสงสารค่ะ
ค่ะ
เขากวงเขาหรืออะไรเขาเขาพยายามใส่พีทพีทแล้วหรืออะไรแล้วแบบทุกสีทุกวันตามเฉดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เนาะสีมงคลอะไรก็แล้วเอ่ย
ใช่เพื่อให้ทำบทเสร็จแล้ววันนี้บทเขาเสร็จแล้วเขาก็ภูมิใจในบทมากชุดแดงที่เขาใส่ในวันนี้ขอเสียงปรบมือยืนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
แดงมาก ว้ายไฮโซมาก
แผงคอพร้อมรับรางวัล
เขากลัวมันออก
ใช่ ถ้าคุณกังขาในสีมงคลของคุณว่าถูกหรือเปล่า เปิด ไอ จี เขาเช็คดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีอะไรเป็นสีที่ไม่มงคลเลย
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่านี่แหละฟ้าส่งมาแล้วแมทแล้วเฮากวงเขามาเฮากวงหนูมาแล้วก็ได้
ค่ะ
ทีมนักแสดง
ระดับ
คุณภาพ
เนาะ
และยังมีศิลปินจากเมืองนอกที่เขามาเล่นหนังให้กับเราครั้งแรกของประเทศคริสติน่าแซ่แต้ด้วย มันก็ต้องร่วมงานแล้วค่ะ
ในการที่เราจะมีจริงๆคุณคุณคริสติน่าแซ่แต้ก้าวเข้ามาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะคะเพิ่งมีโชว์ไปบัตรหมดในพริบตาเลยนะคะ เรื่องนี้ทำเหมือนโดนทำโทษเหมือนกันเนอะก้าวกลับมาก็ได้ลูกแม่ขอโทษทำไมถึงตัดสินใจมารับโปรเจกต์นี้กับพี่เติ้ลคะ
คือหิวแสงค่ะ
นะ เราก็ขอพูดตรงๆตรงนี้
ค่ะเราบอกตรงๆว่าเราก็อยากดังค่ะเราเป็นเล่นตลกมานานแล้วก็เลยอยากเป็นดาราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เราเป็นมาสายสวยเลย
ก็ผู้กำกับแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันค่ะให้เป็นอะไรก็เป็น
น่ารั
ค่ะ
กนะลูกดูแม่เขายิ้ม
แม่เขาภูมิใจมาก
แม่เขายิ้มหน้ายับไปหมดนะคะแต่การที่มีสามท่านนี้เอาจริงๆนะทั้งคุณคริสติน่าแซ่แต้นะคะนินิวของเราน้องไอซ์น้องปิงปองก็คือคู่บุญพี่เติ้ลคู่บุญ
ใช่
จี ดี เอช มาแต่การที่ได้คุณนุนิวลูกแม่นี่แหละ นุนิว มาร่วมทำไมลูก เราสิมันจุดพลิกผันที่หนูตัดสินใจมาร่วมเพราะอะไร
ดวงตกเหรอหรือว่าอะไร
ผมรู้สึกมาวันนี้ก็รู้สึก แปลกๆเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
อันจริงพวกเราดีแบบคน จี ดี เอช คนแกรมมี่ดีมากเลยนะเพียงแต่หนูมา grouping อยู่กรุ๊ปนี้
เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็ จะขี้เล่นเหมือนพี่ปิงปองครับ
อยู่ไว้ที่เดิมดีแล้ว ไม่ต้องฉุดกันลงมานะจ๊ะ
พี่ว่าที่เป็นอยู่ดีแล้วลูก
ใช่วันนี้น้องน้องถือว่าทำได้ดีมากแต่ว่าติดหัวอ่อนนิดนึงค่ะ
สงสาร ติดหัว
ที่จริงอ่ะเขาต้องวางให้โนนิวอ่ะยืนข้างกับนินิว
ฮะอ๋อ
แต่ว่ามันจะชัดเกินถึงความเป็น star ของนินิวก็เลยนินิวก็เลยเขี่ยให้น้องมาอยู่ใกล้หนู
เราก็เรียนสีกันอย่างสดใสมากนะคะโปรเจกต์นี้เช่นเดิมเราจะเล่าอะไรมากก็ไม่ได้ก็จะได้กรุบกริบประมาณนี้แต่เห็น
ใช่ค่ะ
mood tone แล้วค่ะว่าสนุกแน่นอนคุณไอซ์ค่ะเป็นตัวแทนฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ก็ก็ฝากฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ รับรองว่า ตลก พี่เติ้ลบอกอย่างนั้นค่ะ พี่เติ้ลบอกว่าตลกค่ะแล้วก็
ตอนนี้เติ้ลไม่อยู่แล้วนะคะน่าจะจะแต้มบัตรจองแล้วกลับไปเลยอะค่ะ
อ้าวพี่เติ้ลไม่อยู่แล้วเหรอคะ
ไม่ครับโปรโปรเจกต์ไม่พูดเลยเหรอคะ
เพราะว่ารู้สึกบทเสร็จแล้วได้ line up เลยตกใจนะคะ
อ่าค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พวกเราก็เต็มที่จากดูจากสีเสื้อแล้ว
ค่ะมงคล
ค่ะสุดๆเลยค่ะ
สีมงคลทั้งสิ้น
มูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ดูเรื่องนี้มากๆพวกเราก็เตรียมตัวกันแบบสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ นะคะนุนิวและลูกฝากอะไรสักเล็กน้อยกับแฟนๆค่ะฝากเนื้อฝากตัวบอกเขาอย่าห่วงทุกคนปกติ
ครับก็อันนี้จะเป็นการเล่นภาพยนตร์เรื่องที่สองในชีวิตของผมเลยครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช มากๆที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผมครับก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็ออกมาสนุกหัวเราะน้ำตาเล็ดแน่นอนครับ
นุนิวค่ะ เอาละค่ะ ในฐานะที่จะแล้วระหว่างคุณคริสติน่าแซ่แต้กับคุณปิงปองใครจะฝากก่อนและใครจะฝากหลังคะ เขาเป็นรุ่นน้องในวงการให้เขาออกแล้วกันแล้วเราปิดแบบรุ่นใหญ่
ได้ค่ะได้
ได้ไหมเอาเลยค่ะ
ค่ะก็ สำหรับนี้นะคะก็เป็น เรื่องที่สองกับ จี ดี เอส นะคะก็
ค่ะ
โทษนะคะคุณคริสติน่าแซตเตอร์ต้องใช้ล่ามด้วยหรือเปล่าคะดูเหมือนแบบภาษาไทยอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
พอได้ภาษาไทยได้นิดหน่อยค่ะ
พูดเป็นภาษาแบบสากลก็ได้ค่ะ
ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคริสติน่าแซ่แต้ฝากไว้กับอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ you know ก็จะแสดงให้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะสุดท้ายก็น้องน้องนิดนึงชอบกินกล้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังคงเป็นคนที่รักสุขภาพด้วยนะคะฝากเราไว้รุ่นใหญ่เลยค่ะเพราะเราคือโลดแล่นในวงการพอเราแจ้งเกิดเราไปเล่นกับพี่บอยด้วย
ก็คือเราก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ในฐานะรุ่นใหญ่แล้วจะฝากอะไรถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับแฟนๆที่เรามีฐานแฟนจำนวนมหาศาลบ้าง
คือเรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีของทั้งพี่เติ้ลนะคะและหนูก็เอาดวงเนี่ยไปผูกไว้ด้วย ว่าถ้าไปไปคู่เลิศเลิศคู่
แล้วถ้า
ถ้าเลิศเลิศคู่ค่ะมันเลิศคู่ใช่ไหมคะพี่จีน่า โปรเจกต์นี้แค่เห็นภาพวันนี้แล้วก็เราเห็นถึงมวลแห่งความจะสนุกสนานในปีหน้าฟ้าใหม่ ก็ฝากโปรเจกต์นี้นะคะซึ่งเราเหล่านักแสดงจะทำเต็มที่ทั้งที่วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะเกี่ยวกับโปรเจกต์แต่เห็นภาพว่าจะสนุกสนานแล้วก็เข้มงวดตั้งอกตั้งใจให้มันสนุกสนานร่าเริงอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่คือคุณไอซ์ปรีชญาคุณปิงปองคุณนินิวและคุณนุนิวค่ะ
บีมาได้ยังไงคะ
จริงๆทำมาสี่ปีแล้วค่ะ
โห บทเหรอ
โปรเจกต์เนี้ยเหมือนว่าก็ตัวโปรเจกต์ด้วยมันพัฒนาจากแรกเริ่มเลยคือตั้งแต่ทำเอ่อตุ๊ดซี่ and the Fake จบ
อ่าฮะ
พี่วันพี่เก้งก็เหมือนว่ามีไอเดียที่มานำเสนอเรานะคะก็คือเป็น big idea เนี้ยเกี่ยวกับการเล่นคอนเสิร์ต ค่ะ แต่ว่าระหว่างทางมันก็มีแบบว่าโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเรายังไม่แน่ใจว่าคอนเสิร์ตมันจะมีได้หรือมีไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ในเมื่อทุกอย่างมันเราก็จะเห็นว่าคอนเสิร์ตมันเต็มไปหมดเลยเราก็รู้สึกว่า big idea เนี้ยมันยังมีความน่าสนใจแล้วมันน่าจะสนุกถ้าทำเป็นหนังค่ะ
นักแสดงล่ะคะเลือกยังไงบ้าง
เห็นเคมีเด็กยังไงฮะถึงได้เป็นเซตนี้มา
โอ้โห คือเหมือนบทบทบทที่เราเขียนนะคะ เหมือนมันเขาเลือกนักแสดงจริงๆอ่ะ
อ่า
เหมือนทุกคนที่ปรากฏตัวตรงเนี้ยเขาเหมาะสมทุกอย่างในการเป็น cast ของ Beauty and the Beat ภาพยนตร์เรื่องนี้จะดึงศักยภาพทุกอย่างทั้งการแสดง การร้องเพลง การตอแหลในบางเรื่อง มาใช้ก็ <laughs> คือเขาจะได้ทำทุกอย่างจริง ๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันท้าทายพวกเขามาก
อ่ะนุ่นนิวก่อนเลยครับยังไงฮะการตัดสินใจร่วมโปรเจกต์นี้
ครับ โอ้ยดีใจมากเลยครับ อยากขอบคุณทางพี่เติ้ลแล้วก็ทาง จี ดี เอช ด้วยครับ ที่แบบให้โอกาสนี้กับผม เพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นเอ่อภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมร่วมงานกับทาง จี ดี เอช เลยครับ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ได้ร่วมงานกับทางพี่ปิงปอง พี่นินิว พี่ไอซ์ด้วย มันต้องสนุกมากแน่เลยอะ
มันต้อง challenge ตัวเองมากน้อยขนาดไหนนุ่นนิวกับบทนี้
challenge อยู่ครับ เพราะว่าปกติผมก็ตามพี่ๆไม่ค่อยทันเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าในอนาคตน่าจะซึมซับอะไรมาได้เยอะครับ ในอนาคตผมน่าจะเก่งขึ้น
กลัวความ comedy ไหมฮะ
ความ comedy จริงๆ หนัง comedy เล่นยากนะครับ แต่ถ้าอยู่กับพี่ๆไปให้คุ้นชินน่าจะแบบเคยชินขึ้นแล้วก็อาจจะเล่นน่าจะเล่นได้ดีขึ้นครับ
เราควร energy ใครมากที่สุดคะ
ตื่นเต้น อะไรนะครับ
เรากลัวไอ้ที่ใครมาก
เราควร energy ใครอ่ะ
พี่ปิง
พี่ปิงปองเหรอ
ถึงต้องให้อยู่ห่างกัน
เปิดเพลงอะไรขนาดแล้วคุณพี่ก็เต้นสิ
เออเละๆเทๆไปทำไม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 ถึงทำไมถึงกลัว
พี่ปิงปอง
energy พี่ปิงปองคะ
อยู่กับพี่ปิงปองแล้วต้องขำตลอดเวลาเลยอ่ะครับแบบบางทีพี่ปิงปองส่งอะไรมา ก็รับได้บ้าง รับไม่ได้บ้างตามทันบ้าง
รับไม่ได้ด้วย
ส่วนใหญ่ก็รับไม่ได้หมายถึงว่าตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่
น่ารักแล้วหนูนิวอยู่ของหนูนิวแบบผ่องใสแบบนั้นดีแล้วหนูนิวพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวอยู่อยู่กันไปเดี๋ยวจะเป็นเอง
เออจะเป็นปัญหา
ไม่ต้องตกต่ำลงมาอย่างพวกพี่
เดี๋ยว
อยู่บนสวรรค์
อยู่บนนั้นฉันกลัวแล้วดีแล้ว
อ่ะคุณไอซ์คุณไอซ์ปรีชญากัน
ค่ะ
กลับเป็นการกลับมาเล่นเล่นงานในรอบหลายๆปีเลย
ค่ะใช่ค่ะก็
ไอเดือนหน้านี่ของเดือนหน้า
ค่ะค่ะโอเคนะคะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ จี ดี เอช ขอบคุณพี่เติ้ลแล้วก็ทีมงานทุกๆคน แล้วก็เป็นหนังเรื่องที่สามของไอซ์กับ จี ดี เอช นะคะ จี ดี เอช เป็นหนังเรื่องแรก แต่ว่าเอ่อก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งแต่ฟังพี่เติ้ลตั้งแต่แรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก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 คือตั้งแต่ไอซ์แสดง เอ่อไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือว่าละครหรือซีรีส์อะไรก็แล้วแต่คือไอรู้สึกว่า บทนี้น่าจะเป็นบทที่ท้าทายที่สุดสำหรับไอแล้วไอคิดว่ามันยากที่สุด ก็เลยก็เลยเลยเลือกแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่น
ทางที่แบบเรื่องร้องเรื่องเต้นไอก็น่าไม่น่ามีปัญหาแล้วเหมือนกันนะ
ก็มันมีบางเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ พอสมควรค่ะ ที่ที่ ที่ไอจะต้องแบบว่าต่อสู้กับมันนิดนึง
อาทิเช่นอาทิเช่น
อาทิเช่น
ยังบอกไม่ได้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 
บอกได้ปะเนี่ย เมื่อกี้มีคนจะถาม
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าอยากอยากอยากให้แฟนๆน้องไอซ์ส่งใจแบบส่งพลังใจเขามากเพราะว่า คือถ้าคุณได้เห็นในหนังคุณจะรู้เลยว่า เขาต้องทุ่มเทมากๆจริง ๆ ถึงรับบทนี้ได้เขาเขาต้องแบบ เนี่ยก็แบบเอาใจช่วยเขาอยู่ทุกวันว่าขอให้แบบ ไปถึงแบบอย่างที่เราต้องการ character ในตัวละคร
ไปถึงเลเวลนั้นให้ได้
ใช่ใช่ ค่ะ
ต่อมานี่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 ซุปตาซุปตาค่ะ
คริสติน่า
แซ่แต้เอาเลยค่ะ
แซ่แต้
ขอขอขอโทษด้วยนะคะต้องอาจจะต้องใช้ล่ามค่ะ
เอาเอา
เพราะว่า
ล่ามโซ่
ก็คุณข้างการการร่วมงานกับพี่เติ้ลเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าคือจริงๆเราเคยเคยร่วมงานกับพี่เติ้ลแล้วเมื่อตอนไดอารี่ตุ๊ดซี่สมัยนานมาแล้ว แล้วก็ พี่เติ้ลเขาก็เรื่องเนี้ยพี่เติ้ลเขาก็แบบเออลองมา cast ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง บอกบอกเลยว่าเวลาทำงานกับพี่เติ้ลอะเก่งทุกครั้งเลยแบบ ไม่รู้ว่ามันมันรู้สึกเก่งเพราะเราสนิทกับเขาด้วยมั้งอะไรเงี้ยเวลาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วพอพอลองแบบได้ได้ดูแบบว่าบทเราต้องทำอะไรบ้างคือยากมากแล้วก็เลยแบบ เก่งมากแต่ก็ พยายามทำให้ดีที่สุด
เอาเรื่องนี้ไม่ได้เล่นตัวเองเหรอ
ไม่ใช่เลย
ยังไงครับยังไงครับเรื่องนี้
บทแตกต่างจากทาง
อาจจะเป็นสาวไฮโซ
พลิกดินสู่ดาวหรือ
พลิกดินหรือเปล่า
นี่นิวกลับมาร่วมงานกับเขาเวอร์ชันนี้เป็นไงบ้าง จากจากครั้งแรกที่ร่วมงานแล้วมาพอมาเป็นคริสติน่าแซ่แต้ในวันนี้แล้วมา
เออ
เก่งเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวมีแบบเวิร์กช็อปมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ บทยากแล้วก็พลิกบทบาทพอสมควร
อันนี้เชื่อได้หมดเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้เชื่อได้อันนี้เชื่อได้ คือมันประจักษ์อยู่ที่หน้าอยู่แล้วค่ะก็ใส่สวย
หน้าใครคะได้
ยังได้อยู่ใช่ไหม
คนอาจจะคิดว่านินิวมาในนามของวิมานหนาม
ซึ่งโดนหนา แรกหน้า
คนละเรื่อง
คนละเรื่องนะคะ อันนี้ Beauty
โดนเรื่องนี้ด้วยคนอาจจะคิดเออวิมานหนามใกล้จะออกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้โปรเจกต์ถัดไป
Beauty and the Beast นะคะ
ปิงปองบ้างกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงคะได้ข่าวว่าผู้กำกับต้องมาอ้อนวอนขอร้องคุณเหรอคะ
เขาพูดว่ายังไงพูดว่ายังไง
คือคนอาจจะคิดว่าเราเป็นนางเอกคู่บุญหรือเปล่า แต่ด้วยพื้นฐานเดิมอย่างที่เราบอกว่าเราอะลืมกำพืชไปแล้ว ว่าใครอะสร้างเรามา ใช่เราก็เลยไปโลดแล่นไปทำงานกับพี่บอยถกลเกียรติไปทำงานกับพี่น้องใครต่อใครจนวันนี้เนี่ยนะคะ เราเฉิดฉายจนเป็นนางเอกระดับประเทศแล้วจริงๆอะค่ะ
เขาต้องมาขอร้องเรา
จนพอวันนี้ก็คือเหมือนเขาคือเขาแค่ขอร้องแค่แบบมาจับไหล่อย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องพิจารณา แต่ว่าทีเนี้ยเขาลูดตัวลงมาที่ขา แล้วยื้อหนูก็บอกว่าฉันให้ฉันตัดสินใจหน่อยได้ไหม แต่สุดท้ายแล้วก็รับค่ะเพราะเหมือนเหมือนจะสั่งความนิยม
ได้ค่ะว่ามีการไปแบบว่าทัวร์ไหว้พระขอพรให้ได้เล่นนะคะ
เอาเหรอ
ไปมูค่ะ
เพราะว่าเราอะอยู่กับพี่เติ้ลมาเราเห็นอยู่แล้วว่าพี่เติ้ลน่ะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการแบบเข้มเขี้ยวในการทำบทอ่ะเขาจะเออเข้มเขี้ยว
เข้มข้นเข้มข้น
เป็น
เข้มเขี้ยว
ชื่อพันธุ์ใหม่ข้าวเหนียวเหรอคือเขาเขาตั้งใจทำบทอย่างเข้มข้นคือเราก็รู้สึกว่าเออเราเห็นถึงความตั้งใจนี้แล้วเราคิดว่าเขาตัดสินใจอะไรไม่ผิดพลาด แล้วเขาตัดสินใจอะไรมันเฉียบคม แล้วมันก็ได้คึกคักได้เป็นไวรัลกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นมาก่อนผลงานหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ายังไงถ้าเขากำกับเราต้องเอาดวงไปผูกเพื่อให้เขาเอาเราไปเล่นด้วยจ้าเพราะว่าดวงสำเร็จผลแล้วจ้า
อ่ะสุดท้ายพี่เติ้ลพี่เติ้ลฝากจะได้ดูกันไหมปีนี้ปีหน้าหรือยังไง
ปีหน้าค่ะปีหน้าปีหน้าแต่ว่าอยากให้ติดตามกันจริงๆ เพราะว่าเนี่ยนี่คือ super cast คือคือ perfect cast ที่อยากได้เลยแล้วด้วยเรื่องด้วยอะไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้า ตุ๊ดซี่ and the Fake พาคุณสนุกพาคุณมีความสุขเท่าไหร่ คูณไปเลยร้อยเท่าค่ะ พูดได้เพราะว่ายังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไม่ไม่จริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้จะพาคุณ beyond ไปทุกอย่างแล้วก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแบบมีความสุขมากๆ จริง ๆ ค่ะ ติดตามฝากติดตามในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ